ใหญ่
ชี้เลยค่ะ
ใหญ่
ถูกไหมคะถูกค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปครับเร็วๆๆ
ไม่ใช่เรียนทั้งหมด
สวัสดีค่ะนักเรียนคะเรียนสบายดีไหมคะ สบายดีค่ะวันนี้เราเจอกันเช้าวันพุธนะคะติดต่อกัน เป็นชั่วโมงที่ 3 ของในการใช้หลักภาษาไทยในวันนี้สำหรับวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับ คำที่ ใช้ คำที่ใช้
ไอไม้ม้วน
คำที่ใช้ สระไอ ตัวนี้มันต่างกันยังไง เราเรียกมันว่าอะไรลูก ไม้ ไม้ม้วนเราสังเกตยังไงถึงจะเรียกว่ามันว่าไม้ม้วนคะนักเรียน ตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงมันม้วนใช่ไหมคะในสระไอไม้ม้วนมันจะใช้อยู่กี่คำในภาษาไทย เดี๋ยวเราจะมา รู้จักกันนะคะเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดู
ใหญ่
หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใส่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าข้องอย่าลักเลี่ยง20 ม้วนจำจงดี
คุณครูจะทำอย่างนี้นะคะให้ดูด้านหลังนักเรียนคนใด จับตัวการ์ตูนได้ตัวไหนก็ให้เอาคำตัวเองนั้นมาแล้วก็อ่านให้เพื่อนฟังอ้าวเลขที่หนึ่งมาค่ะ มาค่ะเร็ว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 ลุ้นลุ้นลุ้น อ้าวอ่านว่า
ไฟ
ไฟชี้ขึ้นมาฟอยไฟฟอยไฟไม่เอก
ไฟ
ไฟอ้าวเพื่อนอ่านถูกไหมคะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะเลขที่สองค่ะ เร็ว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  หอนำมอเป็นหมอหมอไอไหมไม้เอกไม้อ้าวอ่านถูกไหมคะถูกปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ้าวมาสามเร็ว อ้าวกลาจับเลย ได้คำว่าอะไรครับ
ได้
ได้โอ ถูกไหมคะถูกไหมคะถูกค่ะปรบมือให้ซอกพัดหน่อยใต้นะคะ มาค่ะ
ใหญ่
ชี้เลยค่ะ
ใหญ่
ถูกไหมคะถูกค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ไม่ใช่เอง
แล้ว
ไม่ใช่เอง
ไอ้หล่ามากปะเนี่ยเอาอะไรคะ
ไอใส
สอไอใสมั่นใจดังๆสอไอใสถูกไหมคะถูกค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย มาค่ะมาเลย อ่ะ
สะพ้าย
สะไพถูกไหมคะเก่งมากค่ะชอไอใช่ไหมเอกใช่เอาไหมใช่ ใช่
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 ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ มามามาเร็วเร็ว หันไปหาเพื่อน
ใหญ่
ใหญ่โอ้โหเก่งมาก